อ่ะเดี๋ยวเบิ้ลสองร้อยอีกสิบครั้งแล้วกันอ้าวยังไงนี่ไงนี่ไงนี่ไง พูดไม่ทันขาดคำเงินรางวัลก้อนโตก็มาแล้ว โอ้ดอกแรกเข้าแล้วนะครับขาดตัวเคเออโอ้โหดอกนี้ สองพัน อุ้ย กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักและเป็นนักปั่นสล็อตกันทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับเฮียเชลบี้อีกแล้วนะครับท่านนะครับผมอ่ะอยู่กับเว็บของพี่จีคิงหนึ่งหกแปดนะครับนำทุนมาที่ หกพัน บาทนะฮะวันนี้จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า fortune ox หรือเกมสล็อต วัวทองนั่นเองนะครับ เรามาทวนกันหน่อยนะ กำลังเนี่ย <coughs> หลังจากที่เล่นสูตร สิบ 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 ไปเนี่ย แล้วพอเกมอัปเดต สูตร สิบ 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 ของเฮียเชลบี้ก็เลยใช้ไม่ได้นะฮะก็เลยต้องมาเฟ้นหาสูตรกันใหม่นะฮะ แต่ก็ต้องยืนพื้นด้วยสูตร สิบ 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 กันไปก่อนนะครับใครที่ใช้อยู่ก็ลองปรับเปลี่ยนตามแผนดูนะครับตามที่เฮียเชลบี้ลองได้ปรับเปลี่ยน ก็ไปหาเทคนิคกันเอานะฮะใครที่มีเทคนิคก็มาแชร์กันได้นะครับไม่ต้องห่วงนะอย่าห่วงนะเออ เพื่อความ ทั่วถึงอะไรประมาณนั้นนะครับก็แบ่งปันกันหน่อยนะเพื่อนๆนักปั่นสล็อตเขาไม่มีสูตรเขาก็อยากจะ มีเทคนิคอยากจะมีอะไรมาใช้พึ่งพาใจนะท่านผู้ชม ก็แบ่งๆกันหน่อยเนาะเออประมาณนั้นขนาดเฮียเชลบี้เนี่ยก็ยังจะต้องมาร้องขอกับท่านผู้ชมเลยนะใครที่มีสูตรหรือเทคนิคอะไรก็ฝากกันไว้ได้นะครับคอมเมนต์กันเข้ามาได้ ไปครับตอนนี้ ยืนพื้นที่ bet สี่สิบนะครับผมเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับปรับ bet ไปที่หนึ่งร้อยนะครับปรับอ่า auto spin สิบครั้งนะท่านผู้ชมนะเป็น bet อ่าเอ่อเป็นมันมันเป็นสูตรเทคนิคสิบ สิบ สิบยืนพื้นก่อน เดี๋ยวถ้า ครบสอง loop แล้วมันไม่เข้า เดี๋ยวจะลองเทคนิคต่อไปนะครับเป็นการดัน bet อันนี้อันนี้เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นการดันเขาเรียกว่าดัน bet สูงนะ ดูดิ ดูดิหลังๆมาสูตรสิบ สิบ สิบ ยี่สิบ สี่สิบ หนึ่งร้อยเนี่ยไม่ไม่ได้ผลนะฮะอ้าวแต่ได้รางวัลก้อนโตนะครับวัวไม่กระโดดนะ คำว่าได้ผลหรือไม่ได้ผลเนี่ยมันมันขึ้นอยู่กับว่า bet หนึ่งร้อยแล้ววัวกระโดดนะท่านผู้ชม วัวต้องกระโดดนะครับถ้าปรับ bet หนึ่งร้อยแล้ววัวต้องกระโดดนะสูตรถึงจะเข้าและสำเร็จ แต่ถ้าได้รางวัลก้อนโตมาก็เป็นโชคนะครับโชคดีอันนี้ถือว่าโชคดีนะ มากลับไปที่ยี่สิบบาทเหมือนเดิมนะครับ bet ยี่สิบบาทเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ต้องค่อยๆเลี้ยงกันไป ค่อยๆปั่นใจเย็นๆไม่ต้องรีบเอาคูณสิบมายังไงได้ไหมได้ไหมได้ไหม เศร้าอีกแล้ว เพื่อนๆคนไหนอยากจะเล่นเกมวัวทองนะครับก็เลื่อนลงไปตรง description นะครับจะมีลิงก์ทิ้งไว้ให้ท่านผู้ชมได้เข้าไปสมัครอยู่นะครับก็อย่าลืมเข้าไปสมัครกันแล้วกันนะฮะใครที่อยากจะเล่นนะครับลองไปดูลองไปหากันดูนะฮะเฮียการันตีเว็บนี้นะเฮียเฮียยืนยันได้การันตีเว็บนี้ มั่นคงปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเกินร้อยด้วยเกินล้านด้วยเพราะว่าเล่นมาแล้วหลายปีนะฮะท่านผู้ชมนะ ไปครับเบทสี่สิบนะ อย่าเพิ่งกระโดดนะ เอา bet หนึ่งร้อยมากระโดดที่ bet หนึ่งร้อยนะครับ ใครที่อยากจะพูดคุยกับเฮียเชลบี้นะครับก็ add ไลน์กันเข้ามาได้นะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะมันมันมันอยู่มันอยู่ในลิงก์สมัครเลยนะครับลิงก์ add ไลน์เนี่ย ก็ คลิกเข้าไปลิงก์เดียวนะฮะมันก็จะมีให้เลือกนะท่านผู้ชมนะจะสมัครเข้าไปเล่นเกมของเว็บ พี จี King หนึ่งหกแปด หรือว่าจะ add ไลน์เฮียมาหรือว่าจะกดติดตามช่องก็จะมีให้เลือกนะก็เลือกกันเอาเองนะท่านผู้ชม ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก อ่ามาเรามาลุ้นกันนะครับว่ามันจะกระโดดหรือเปล่านะ bet หนึ่งร้อยเนี่ย อันนี้ก็เป็น loop ที่สองหรือรอบที่สองนั่นเองนะครับเหลืออีกสองครั้งโดดไหม สุดท้ายมาโอ้ได้สี่ร้อย ไม่โดดนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยเห็นนะสูตรสิบ สิบ สิบพออัพ patch ใหม่อัปเดตใหม่นี่ ไม่ได้แดกเลยนะฮะอ่ะขอปรับเปลี่ยนเป็น bet หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วกันนะครับ auto ไปสิบครั้งนะครับอันนี้เรียกว่าเทคนิคการดัน bet สูงอ่ามันจะมีดัน bet สูงกับดัน bet ต่ำนะดัน bet ต่ำนี่ก็คือไล่ลงแบบลงแบบลงสุดเลยนะ เพื่อที่จะล้างสกอร์หรือล้างล้างตารางนั่นเองนะครับ แต่การดัน bet สูงเนี่ยไม่ใช่การล้างตารางหรือ อ่าล้างสกอร์ แต่เป็นการดัน bet เพื่อให้มันจำสกอร์นะฮะว่าเราเล่น bet ในลายนี้นะครับ งงงงพูดแล้วงงกูก็งงทุย อ้าวยังไง ดันขึ้นเลยนะฮะต้องดันขึ้นสองร้อยนะครับ ต้องยอมครับต้องยอมหากเราไม่ดันนะฮะเราจะไม่มีโอกาส ได้แบบ วัวกระโดดหรือรางวัลก้อนโตอะไรประมาณนั้นแบบใหญ่ๆนะถ้าไม่ดันนะอ่ะเดี๋ยวเบิ้ลสองร้อยอีกสิบครั้งแล้วกันอ้าวยังไงนี่ไงนี่ไงนี่ไง พูดไม่ทันขาดคำเงินรางวัลก้อนโตก็มาแล้ว บวกมาแล้ว หกพัน บาทนะท่านผู้ชมนะเออ ตอนนี้กำไรอยู่กำไรอยู่ กำไรอยู่นะครับ ไม่ยากไม่ยาก เทคนิคไม่ยากเลยนะฮะ ขอแค่มีทุนพอ เทคนิคไม่สำคัญ ทุนสำคัญที่สุดนะฮะ อันนี้ต้องขอเตือนและขอบอกไว้ก่อนนะ อ่า แล้วก็อันเนี้ย เนี้ย เนี้ย เรียกว่าดันเบ็ดต่ำและ ดันเบ็ดต่ำเพื่อล้างสกอร์นะครับ <coughs> ก็ลองสังเกตดู แล้วก็เอาไปปรับใช้กันดูนะครับ แต่มันจะใช้ไม่ได้ทุกเกมนะ สำหรับสูตรหรือเทคนิคบางเทคนิคนะครับ มันก็ เป็นเฉพาะเกมนั้นเกมเดียวนะครับ ก็เคยลองไปเอาเอาเทคนิคแบบนี้ไปลองเกมอื่นเช่นเดียวกันนะครับ มันก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะฮะ การันตียังไม่ได้นะครับ มา ได้มาอีก หนึ่งพัน นะครับ มันการันตีไม่ได้ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะท่านผู้ชมนะ เทคนิคหรือสูตรพวกนี้นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับช่วงจังหวะและเวลาด้วยนะ เพราะว่าการเล่นเกมเนี่ยมันมันเหมือนพวก เอายังไงโดนไหมเอ้ยเกือบ มันเหมือนมันเหมือนเกมออนไลน์ทั่วไปฮะ ที่มันต้องสุ่มกาชาหรือเปิดของอะไรประมาณนี้ครับ หรือไปล่าบอสไปตีบอสเอาของ ในเซิร์ฟเวอร์นั้นก็จะมีคนเล่นประมาณเป็นร้อยเป็นพันคนอย่างเงี้ยอ้าวยังไงสี่สิบโอ้โหเกือบในเซิร์ฟเวอร์นั้นก็จะมีคนเล่นเป็นร้อยเป็นพันคนก็ไปแย่งกันตีบอสเหมือนกันนะฮะมันเป็นมันมันเป็นในลักษณะเดียวกันนะฮะอัลกอริทึมเดียวกันเลยนะครับสำหรับเกมสล็อตนะ ถ้าเราเข้าจังหวะไม่ดีหรือเราเข้าทีหลังเขาอย่างเงี้ยเนี่ย บอสก็ตายไปก่อนนะฮะ เขาก็ได้ของเราก็อดได้นะ แต่มันต่างกันตรงที่ว่าเครดิตไงมันต่างกันที่ว่าเครดิตมันเป็นเครดิตเงินของเราจริงๆนะฮะ <coughs> โอ้ ยังไงท่านผู้ชม โอ้โห พันเดียว โอ้เบ็ดยี่สิบโอ้ย เนี่ย ล้างสกอร์เรียบร้อยนะฮะท่านผู้ชมนะอ่ะดันเบ็ดสูงใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับ เรามาลุ้นกันนะฮะว่าจะบวกหรือเปล่า แม่เสียดายมากถ้าเมื่อกี้เป็นเบ็ดหนึ่งร้อยแล้วก็ ไม่ต่ำกว่าหมื่นสามหมื่นสี่ ยังไง ลิ้วลิ้วลิ้ว ไปครับเบ็ดหนึ่งร้อยห้าสิบครับ อืม โอ้มาแล้วท่านผู้ชมเงินรางวัลก้อนโตบวกเท่าไหร่ สองพัน แล้ว สามพัน สามพัน ไปวิ่งไปวิ่งไป สี่พัน ห้าพัน หกพัน เรียบร้อยครับรางวัลเมกะแต่ยังไม่ถึงขนาดซูเปอร์โอ้โหสุดอยู่สุดอยู่สุดอยู่ ได้อยู่ การดัน bet สูงก็ใช่ว่าจะไม่เสี่ยงนะมันก็เสี่ยงนะแต่ว่าถ้ามันเข้าแบบนี้ล่ะบ่อยๆเนี่ยมันโหสกอร์ถ้าสกอร์มันล้างแล้วสกอร์มันสับสนแล้ว ยังไงมันก็มีโอกาสนะฮะ <coughs> ดูดิดูดิตำลึงดูตำลึงด้วย สู้กันไปสู้กันไปค่อยๆค่อยๆนะใจเย็นๆเล่นใจเย็นๆนะครับ <coughs> ไปครับ bet สองร้อยขอย้ำอีกทีหนึ่งแล้วกัน ก็อยากจะดัน bet ขึ้นไปสูงกว่านี้นะแต่แต่เราต้องดูทุนเราด้วยนะ ทุนหมื่นหนึ่งเนี่ยเล่นไม่เกินสองร้อย bet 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 ละไม่เกินสองร้อยนะดันสูงกว่านี้ไม่ได้นะครับพลาดถ้าดันสูงกว่านี้พลาดเลย ยังไงอะ เลี้ยวเลี้ยว อ่าต้องขอบอกเพื่อนๆด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกหรือเข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรกนะครับก็รบกวนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเกมสล็อตที่เฮียเชลบี้เล่นมาลงนะท่านผู้ชมนะ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่อยากจะเล่นเกมวัวทองหรือกำลังหาเว็บเล่นอยู่นะครับก็เลื่อนลงไปด้านล่างใต้ description นะครับก็จะมีลิงก์ทิ้งไว้ให้ท่านผู้ชมได้สมัครกันอยู่นะครับก็สมัครผ่านลิงก์ของเฮียเชลบี้ได้นะครับ ก็จะเป็น อ่าการสนับสนุน ที่ดีนะฮะ ที่สมัครลิงก์ผ่านอ่าสมัครลิงก์ผ่านผ่านลิงก์อ่าสมัครผ่านลิงก์เฮียเชลบี้ก็จะเป็นการสนับสนุนเฮียเชลบี้อีกหนึ่งทางนะครับจากการกดไลค์กด sub นะฮะยังไงโอ้กระโดดแล้วเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมมาดูกันนะฮะ โอ้โห bet หนึ่งร้อยนะครับเรามาดูกันว่ามันจะได้คูณสิบหรือเปล่านะครับในรอบนี้นะฮะขอตำลึงทองมายาวๆตำลึงทองมายาวๆยาวๆเอาส้มมาส้มโอ้โห มาแบบนี้ไม่ต้องมาซะดีกว่า สุดว่ะ มาแบบโอ้โห ท้อจิตท้อใจ เลิกเล่นได้เลยนะเนี่ย แต่เราไม่เลิกนะเราจะสู้ คอนชูโด ดันแน่นอนฮะ โอ้มาอีกหนึ่งดอกนะฮะเงินรางวัลก้อนโตแปดร้อยสิบสอง ถือว่าเด็กๆฮะ มาลูปสุดท้ายเนี่ย ลูปสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวจะดันเบ็ดขึ้นสูงอีกหนึ่งครั้งนะครับ อีกหนึ่งรอบนะฮะอย่าเพิ่งโดดสิเออไปโดดเบ็ดสูงสูงมันโดดเบ็ดอะไรยี่สิบ
六六六，太秀了！
โอชูโด ยังไงยังไงมา มาหน่อย ไปครับเราปรับเบ็ดขึ้น ดันเบ็ดสูงอีกหนึ่งครั้งนะครับรอบนี้แหละเป็นรอบที่จะต้องตัดสินแล้วถ้ารอบนี้ไม่ได้ดู เจ็ดพัน ด้วยนะฮะมันก็จะเหลือประมาณพันกว่าบาท สองพัน กว่าบาทนะครับก็ต้องเลิก เพราะว่ามันดันไม่ขึ้น
太秀了！
แต่ถ้ามันโชคดีหรือดันขึ้นนะครับก็นั่นแหละ หลายพันอยู่นะท่านผู้ชมนะ เรามาพันสามอ่าเรามาหมื่นสามนะทุนเรามาหมื่นสาม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ เจ็ดพัน หกพันห้าเออ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็บวกประมาณ หกพันห้าร้อย ได้นะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ สองหมื่นหกพัน แต่เราเอาไม่ไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะฮะกำขี้ดีกว่ากำตด โดนไหมอ้าวโดนเรียบร้อยนะครับ สุดยอดสุดยอดรอบนี้แหละรอบนี้แหละอย่าเดียวนะอย่ามาแถวเดียวนะ ขอเลยขอเลยขอคุณสิบเลยนะครับขอคุณสิบเลยขอตำลึงทองอ่างเปากล่องสมบัติกล่องอ่างกล่องเงินก็ได้นะ ถุงเงินก็ดีเออถุงเงินก็ได้ถุงเงินก็ได้เยอะอยู่เอ้าได้ส้ม ปาบ ห้าพัน เรียบร้อยนะครับ เงินรางวัลก้อนโตในเบ็ดหนึ่งร้อยนะฮะท่านผู้ชมนะวัวกระโดดเรียบร้อยนะครับ และแถมยังได้คูณสิบอีกนะ จบที่เงินรางวัล super mega win นะครับ ห้าพัน บาทนะท่วนท่วน โอ้โหสวยอยู่ แต่ก็เท่าทุนนะตอนนี้ หมื่นหนึ่งพัน ก็ยังขาดทุนอยู่ สองพัน นะ ไปครับดันเบ็ดขึ้นไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ลุ้นให้วัวกระโดดหรือไม่ก็ตำลึงทองออกประมาณสัก สองสาม แถวประมาณนั้นนะถ้าตำลึงทองออกสามแถวนี่ก็โอ้โห เฉียดหมื่นแล้วนะ ไม่แน่อาจจะหมื่นเลยก็ได้นะครับถ้าออกสามแถวนะเพราะว่าเบ็ดมันหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ไปครับ ดันขึ้นไปที่สองร้อยบาทปั่นไปที่สิบครั้งเลย ถ้ารอบนี้ไม่ได้ก็ต้องหยุดนะท่านผู้ชมนะเพราะว่ามันนานแล้วตอนนี้ผ่านไปประมาณเกือบ สิบห้า ยี่สิบ นาทีแล้วนะ ดันมากกว่านี้มันจะ หมดเอาต้องต้องขอเตือนนะฮะถ้ามันนานเกินไปนะเกินสิบนาทีแล้วมันยังไม่มาทรงตัวทรงตัวอยู่กับทุนหรือทุนหดทรงตัวทุนหดทรงตัวทุนหดอยู่อย่างนี้ก็ ให้เลิกนะครับ เก็บทุนไว้ก่อนรอจังหวะดีๆช่วงจังหวะอ้าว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 มาเรียบร้อยครับโอ้โห เบ็ดหนึ่งร้อยห้าสิบรอบนี้ต้องได้อ่างเปาหรือไม่ก็ต้องได้อ่าไอ อะไรวะ ตำลึงเออไม่เอาไม่เอาพุไม่เอาพุ ขอถุงเงินตำลึงกล่องเหรียญ ไม่เอาพุโอ้โหได้พุ สี่พันห้าท่านผู้ชม โอ้ได้ ไม่เป็นไรถือยังถือยังถือว่าได้ ถือว่าเท่าทุนนะทุนเรายังอยู่
牛财旺盛，
ต่ออีกหน่อยแล้วกันโอ้โหตำลึงน่าจะออกว่ะ
太秀了。
หมื่นสามหรือ หรือเอามาหกพัน อ๋อเราเอาทุนมาหกพัน
牛进百倍。
ยังไง อ๋อ จบเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม หมื่นสามพัน จบที่หมื่นสาม เราเอาทุนมา หกพัน นะท่านผู้ชมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยนะครับ สวัสดีครับ